สวัสดีครับ clip นี้เป็นการสอนการใช้งาน Program Microsoft Excel Excel Basic อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ เป็นเรื่องของการใช้งาน Conditional Formatting นะครับ คือการ Format เดี๋ยวเราจะมา Format ส่วนนี้กันนะครับ ส่วนที่ เกรดที่ได้มาจากการ ทำใน อี พี ที่ สิบสาม นะครับ เมื่อเรา Format เมื่อเราใส่สูตรเข้าไปแล้วเนี่ย ใส่สูตรเข้าไปเพื่อตัดเกรดเป็นตามเงื่อนไขนี้นะครับ A B C D E F เนี่ย โดยการตัดจากคะแนนในคอลัมน์ D นี้นะครับ ก็ได้เกรดออกมานะครับในคอลัมน์ F ตรงนี้นะครับ ใน range นี้นะครับ ซึ่ง การตัดเกรดออกมาเนี่ย บางทีมันเป็นตัวหนังสือสีเดียวกันนะครับ ลักษณะแบบนี้ซึ่งค่อนข้างจะ ต้องต้องเพ่งดูสักหน่อย ถ้าเกิดว่ามีจำนวน ข้อมูลสัก ยี่สิบสามสิบ ขึ้นไปแบบนี้ก็ค่อนข้างจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ เราจึงจะนำ conditional formatting เนี่ยมาใช้นะครับ แต่ทำไมเราถึงไม่ใช้ format ธรรมดาล่ะครับ เราสามารถใช้ format ธรรมดา ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะ ใช้ conditional conditional formatting นะครับ แต่เราก็สามารถที่ format ตัวอักษรได้ด้วยการ ใช้ format เดิมๆ ตรงนี้นะครับ ในเมนู font ตรงนี้นะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ล่ะครับ เดี๋ยวเราผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ สมมุติว่า เราจะ format คนที่ได้เกรด A นะครับ ด้วยตัว หนังสือสีแดงนะครับ A เป็นสีแดงนะ A เป็นสีแดงนะครับ ปรากฏว่า เมื่อเช็คไปเช็คมาแล้วคะแนนใส่ผิดนะครับ เกิดคะแนนผิดพลาดมา ต้องปรับตรงนี้เป็น จาก แปดสิบสาม เป็น เจ็ดสิบสาม แทนนะครับ พอเราใส่ เจ็ดสิบสาม ไปปั๊บ ตรงนี้เป็นเกรด B ครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นเกรด B ตามสูตรซึ่งมีการตัดเกรดไว้นะครับ แต่ว่า ตัว B เนี่ย เขาก็สีแดงเหมือนกัน เหมือนกับ A เลยครับ ก็ทำให้เกิดความสับสนได้นะครับ เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงไปอัตโนมัติว่าถ้า B เป็นสีอะไรเขาจะเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเราใช้ conditional formatting เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเลยครับ ถ้าตัวนี้เป็นเกรด B ก็จะเป็นสีของเกรด B ไปเลย ซึ่งตรงนี้สามารถมาช่วยได้ เดี๋ยวเราจะทดลองให้กันให้ดูนะครับ ว่าว่าการใช้งานจริงๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ เลือก range ของข้อมูลนะครับที่ทำการ format นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ ไอคอนนะครับ เขาจะอยู่ภายใต้เมนู Home นะครับ Conditional Formatting นะครับ คลิกไปแล้วก็สร้าง New Rule ขึ้นมากดก้อนข้อใหม่ขึ้นมานะครับ กดข้อแรกสร้างมาก็เลือกตรง Format Only Cell that Contain นะครับ ลงมาดูข้างล่างตรงนี้เป็น Cell Value เลือก Equal to ครับ แล้วก็เลือก A ตรงนี้ที่เราเลือกนี่หมายความว่า เซลล์ไหนก็ตาม เซลล์ใน range นี้ เซลล์ไหนก็ตาม ถ้ามีเงื่อนไข equal to คือเท่ากับค่าในเซลล์นี้ ค่าตรงนี้เนี่ย ก็ให้คุณ format ตามนี้เลย เนี่ย ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้ก็คือ format เป็นตัวตัวหนา แล้วก็ตัวเหลืองทองตัวนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ไปแล้วนะครับ ทีนี้ไปที่สร้าง new rule ขึ้นมาใหม่อีกนะครับ เอาให้ครบเลยจาก A จนถึง F เลยนะครับ ก็เลือกที่นี่เหมือนเดิมนะครับ equal to ไปเลือกตรงนี้ที่เป็นตัว B นะครับ แล้วก็ format เป็นตัวหนาเหมือนกัน เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ โอเคลืมอธิบายไปเมื่อกี้ หลังจากที่เรากดโอเคครั้งแรกเนี่ย ที่เราเลือกการ format ไปแล้ว เขาจะแสดงให้เราเห็นตรงนี้ preview ก่อน ก่อนที่เราจะกดโอเค ก็โอเคตามที่เราต้องการ โอเคไปเลยครับ สร้าง new rule ขึ้นมา ขึ้นมาใหม่นะครับ เลือกตัวนี้เหมือนเดิม cell equal to ตรงนี้แล้วก็มาที่ C นะครับ C ตัวนี้เราเลือกเป็น เอาเป็นสีตัวหนาสีฟ้าแล้วกัน โอเค โอเค ถูกต้องครับ ทีนี้ new rule ขึ้นมาใหม่ สร้างกฎขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ก็ cell value equal to เหมือนกัน เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว C D เอาเป็นสีดำเหมือนเดิม แต่ให้ตัวหนานะครับ โอเค D นะครับ ทีนี้ E E นี่โซนอันตรายครับ อันตรายต้องสีแดงครับ อันตรายต้องสีแดงนะครับ แล้วก็ cell value between equal to ก็ E format เลยว่า E ต้องเป็นตัวตัวหนาแล้วก็สีแดงนะ สีแดงนี่คือความอันตรายแล้วฮะเป็นสัญลักษณ์สากลครับอ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สีแดง ทีนี้ก็เหลือสุดท้ายคือ F ครับ ตัวสุดท้ายก็สร้าง new rule ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง format only cell that contain แล้วก็ equal to ตัวนี้ F อ่าเลือก F F นี่ก็ F นี่ก็หนักกว่า E นะ F นี่ก็น่าจะทั้งหนาทั้งบะทั้งเอียงแล้วก็สีหม่นหมองหน่อย อ่า สีหม่นหม่นหมองหมองหน่อย โอเคครับ ก็จะได้มาแล้ว ตอนนี้เราสร้าง rule คือสร้างกฎขึ้นมาครบจนครบแล้วนะครับ ครบเนี่ยเอาตัวนี้ไปเข้ากฎว่าถ้าเหมือนตัวนี้ให้แสดงสีอะไร เหมือนตัวนี้ให้แสดงสีอะไร ใน range เนี้ยถ้าเหมือนตัวนี้แสดงสีอะไรเนี่ยเรากดกำหนดตามนี้นะครับกำหนดในในนั้นแล้วนะครับ ทีนี้เอ่อ กดที่แสดงนะครับ พอพอเราทำเสร็จเสร็จหมดนี้เราสามารถที่จะคลิกเข้ามาดูทีก็ได้ manage rule ตรงนี้ครับ เราก็จะมองเห็นนะครับ ตรงนี้ current selection เราไม่มีเราไม่มีตัวที่เลือกนะครับ แต่เราเลือกตัวนี้กันว่า rule ที่อยู่ใน this worksheet อ่าก็แสดงออกมาแล้วใน worksheet นะครับ sheet หนึ่งก็แสดงออกมา ก็มีตามนี้ครับ อืมเราถึงตรงนี้เราอยากจะปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนขนาด font ยังได้เลย ปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลย สมมติเราเข้าไปตรงนี้อยากจะเปลี่ยน อ่าก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ไม่เปลี่ยนแล้วกัน แสดงให้เห็นเฉยๆนะครับ ก็โอเคปิดไป หรือเราต้องการที่จะเอาไม่เอาละ จะเคลียร์เลย ลบ rule ทั้งหมดทิ้งเลย กดจึ๊กตรงนี้ก็เรียบร้อยหมดเป็นตัวดำเหมือนเดิม ผมไม่กดแล้วกันนะครับขี้เกียจทำใหม่ โอเค ตรงนี้ก็เป็นพวกไฮไลท์เซลล์ต่างๆ ซึ่ง greater than คือเซลล์ที่มีค่ามากกว่าน้อยกว่าอยู่อยู่ระหว่างช่วงนี้ หรือว่าเท่ามีค่าเท่ากับตัวนี้อะไรเนี่ยมันตามนั้นว่าไป ตรงนี้ top bottom อ่าสิบสิบอันดับบนสิบอันดับล่าง data bar พวกนี้ data bar นี่เห็นผมเห็นคนชอบใช้นะครับ ดูแล้วสวยดี แต่ว่าหน้าตาลายดีเหมือนกัน ผมผมไม่นิยมใช้นะครับ ผมดูแล้วว่าน่าจะทำให้มึนมากกว่าสองตัวนี้ครับ ดูแล้วมึนรู้สึกจะมึนๆหัวนะ ดูไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ตรงพวกนี้ก็เอามาใช้ได้ครับ อย่างเช่นว่ากรณีมีการเปรียบเทียบนะครับ มีการเปรียบเทียบเอามาใช้กับค่าบวกค่าลบว่ามีค่าเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงกว่ากว่าเดิมอะไรเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขเปรียบเทียบกันหลายๆคอลัมน์นะครับ ก็น่าสนใจครับตัวนี้นะแต่ตอนหลังน่าจะเอาลองลองสร้างชิ้นงานมารีวิวดูนะครับ น่าสนใจครับตรงนี้ โอเค ทีนี้พอหลังจากที่เราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วเนี่ย ตรงนี้ข้อมูลน่าจะเรียงจากตัวอักษรนะ จากขอไก่เป็นฮอนกฮูกนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถจะเรียงได้นะครับ เราสามารถจะเรียงได้ก็คือเราเลือกข้อมูลเลย เลือกช่วงข้อมูลเลือก range เลยนะครับ แล้วเข้าไปในเมนู Data แล้วก็ Sort ตรงนี้เราอาจจะเลือกเป็นเลือกอะไรดี เลือกคะแนนแล้วกันเรียงคะแนนอ่าเฮ้ยเมื่อกี้ผมเลือกอะไร น่าจะเลือกเป็นจาก descending นะครับ จากเกรดต่ำไปเกรดสูงนะครับ เลือกใหม่นะครับ sorting อ่าใช่จริง smallest to largest ก็เลือกต้องเป็น largest to smallest ก็คือค่าสูงไปค่าต่ำนะครับ เลือกคะแนนสูงไปคะแนนต่ำอ่าเขาก็จะเรียงให้มาเลยนะครับ เรียงให้มาเรียบร้อยตรงนี้ถ้าดูตามนี้เนี่ยแปดสิบเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเก้าคนนี้เนี่ยอีกคะแนนเดียวเนี่ยสามารถที่จะเป็นเกรด A ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าปรับเราก็ปรับได้นะครับ ปรับเป็นเจ็ดสิบเก้า อ่ากลายเป็น A สองคนแล้ว คนนี้ หกสิบเก้า เนี่ย แต่คะแนนมันตัดแค่ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เป็นถึง B นะครับ หกสิบเก้า ยังได้ C อยู่เลย ก็คนนี้อีกคะแนนเดียวก็น่าจะได้นะ ก็น่าจะมาปรับกฎเกณฑ์ตรงนี้เป็น หกสิบเก้า ได้ นะครับแต่คนนี้ก็ได้ B แล้วเห็นไหมครับ พอเขาได้ B สีเขาก็เปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมครับ มันมันมัน มันค่อนข้างจะอัตโนมัติมัน ค่อนข้างจะแตกต่างจากอันนี้เลยครับ จากการการ format ตรงนี้ซึ่งผมแสดงให้เห็นตอนเริ่มต้นนะครับ มัน ตัวนี้ format ก็คือคงที่เลยในเซลล์นี้ ไม่ว่าค่าตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงไงก็ไม่รู้ว่าถ้าถ้าโผล่มาในเซลล์นี้ก็ตาม format นี้เลย แต่ตัวนี้เขามีเงื่อนไขครับ ก็เป็นเงื่อนเงื่อนตามเงื่อนไขเขาเลยนะครับ ก็จะอัตโนมัติดีนะครับ ครับ ซึ่ง อยู่นี่เราก็เอ่อเรียงได้แล้วใครเกรด A เรียงจาก A มา ถึงคะแนนสูงมาคะแนนต่ำหรือเอาจะ เรียงจากต่ำไปสูงบ้างนะครับเรียงจากต่ำไปสูงบ้างก็ data source นะครับ เอาจากคะแนนเหมือนเดิมจาก smallest to largest ก็คือจากค่าน้อยไปค่ามากนะครับอ่าขึ้นมาแล้ว F E นะครับอ่าสองคนนี้ เดี๋ยวเรียกมา จะได้เรียกมาเรียงมาเรียบร้อยแล้วสองคนนี้เดี๋ยวเรียกมาหางานทำเพิ่มเติมให้รายงานให้ทำรายงาน ให้ทดสอบใหม่นะครับ เพื่อแก้เกรดขึ้นมาเป็นเกรด D นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ก็นี่คือการใช้งานคร่าวๆของของ เอ่อ ตัวนี้ครับ อยู่อยู่ใต้เมนู Home นะครับ Condition conditional formatting นะครับ ซึ่งมีหลากหลายให้ให้ทดลองเลือกดูเลือกใช้ดูนะครับ ลองเล่นเล่นเล่นดูก็ได้ครับ สนุกดีนะครับ ดูแล้วมันเผื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่อย่าให้รกนะครับ พอรกแล้วแทนที่จะทำให้ดูสะดวกกลายเป็นดูแล้วปวดหัวหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ก็ลองเอาไปใช้ดูใน เดี๋ยว ไฟล์งานไฟล์นี้นะครับ เ, เกี่ยวกับการตัดคะแนนเกรดเนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวผมคงจะ เอาไป ลองทำ macro ดูนะครับ ลองทำ macro ในการที่จะ สามารถ sorting ตรงนี้นะครับ แล้วทำเป็นปุ่มนะครับ กดปุ่มไปปุ่มหนึ่งอาจจะเรียงจากคะแนนสูงไปต่ำ อีกปุ่มหนึ่งจากคะแนนต่ำไปสูง อีกปุ่มหนึ่งอาจจะเรียงตามรายชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำดูน่าจะอยู่ใน Macro Basic อี พี หก นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากทุกท่าน ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชม clip ใหม่ๆ และใน Chill Trick Channel ของเรายังมี clip ที่น่าสนใจอีกหลาย clip ให้รับชมกันครับ เจอกันใหม่ใน clip หน้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ